โอ้โหในที่สุดพี่ฝนก็เป็นฝ่ายชนะจนได้
เดี๋ยวเรายังไม่ได้เริ่มแข่งกันสักหน่อย
เอาเหรอยังไม่ได้เริ่มแข่งงั้นเหรอโถเอ้ยนึกว่าแข่งชนะแล้วซะอีกเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
โอ้ ย ไม่รู้อ่ะเอ้ยพี่ฝนมาดูเพื่อนดิ
เพื่อนกำลังทำอะไรอ่ะ
เพื่อนมีรถด้วยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมีรถด้วยเหรอโอ้รถอย่างเท่แต่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่ไงเราก็มีรถเหมือนกัน
เราก็มีจริงด้วย
นี่ไงเราก็มีรถแมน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 เหมือนกันเลยอ่ะ
งั้นเราไปเลยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้หมายความว่าเราจะต้องเข้าแข่งขันเหมือนกับเขาได้แน่นอนเลยอ่ะ
ไปแล้วหนีแล้ว
ไปแล้วเหรอ <laughs> ไปตอนไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันตามคนอื่นไม่ทันน่ะ
โอ้เรามาทีหลังอ่ะไม่เป็นไรแต่แบบว่า
อ้าว
อะไรเนี่ย
เฮ้ย สไลด์
<laughs>
หน้าทิ่มมาเลย
เป็นลมตรงนี้เฉยเลยอ่ะโอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่ฝน
โอ้วันนี้เพื่อนมากันเยอะชะมัดเลยอ่ะ
เราต้องเปิดรถก่อนต้องเปิดรถก่อนนี่
ต้องเปิดรถก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่ไงเราสามารถเข้าแข่งขันได้โดยการใช้วิธีการคลิกอ่ะ
คลิกเหรอ
ใช่เราจะต้องคลิกอ่ะ
แล้วเราคลิกตอนไหนอ่ะ
คลิกตอนที่เราเข้าแข่งขันนี่ไงเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาแล้วนะ
อ๋อนั่นไง10 9 8นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวนับถอยหลังเดี๋ยวขอหามุมคลิกก่อนทุกคน
โอ้ไม่เพื่อนรถสวยจังเลยอ่ะ
รถเพื่อนสวยแต่ว่ารถเราสวยกว่า
ฮะเฮ้ยมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ตูด้
มาแล้วโอ
โอ้ยเดี๋ยวต้องใช้สองมือ
โอ้กดเข้าไปกดเข้าไป
<laughs> ต้องใช้สองมือเพื่อนอย่าบังเราเพื่อนเราขยับทางไม่ได้ทุกคน
เพื่อนมีไอพ่นด้วยเหรอ
เพื่อนมีไอพ่นใช่เพื่อนมีทุกอย่างเลยเดี๋ยว
โอ้ยนิ้วจะหักแล้วพี่ฝน
โอ้ยมันโอ้นี่ล้อมันเริ่มใหญ่มากแล้วอ่ะเฮ้ยหมดเวลาคลิกแล้ว
ไปแล้วนะ
ต้องไปแล้วอย่างนี้ต้องไปแล้วปื
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ดปื
โอ้ไม่เพื่อนเร็วกันจังเลยอ่ะ
ดปื ด
เฮ้ยแซงเฉยเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ปืดแล้วปืดแล้วปืดแล้วโอ้โหพี่ฝนแซงมาแล้วเหรอ
โอ้ยมาพี่ฝนแซงไปแล้วอ่ะ
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
ตามอยู่เนี่ยโอ้โห
โอ้พี่เอกอยู่ข้างหลังนู่นเลยเหรอ
โอ้ยพี่เอกได้แค่269เองอ่ะ
โอ้ตามมาไม่ทันเลยเหรอ
ทันยังไงอ่ะ
โอ้ข้างล่างนี่แบบวิ่งกันฉิวมากเลยแสดงว่าตอนนี้เราอยู่กันในนี่แน่เลยอ่ะแข่งรถอันเนี้ยมอเตอร์ไซค์แถมอยู่ในธีมวัน Halloween อีกต่างหาก
แล้วพี่เอกจะสู้คนอื่นยังไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวอันนั้นมันดวงจันทร์น่ะ
ไหน
นู่นนะข้างหน้านั่นดวงจันทร์เห็นหรือเปล่าหรือว่าเราจะมาแข่งขันอยู่บนอวกาศ
โอ้มันจะไปยังไง
เนี่ยดูดิเราสามารถไปได้ไกลมากเลยนะเนี่ยโอ้แต่ว่าเพื่อนไปไกลกว่าเรา
โอ้ทำไมคนอื่นเขาไปเร็วจังอ่ะเนี่ย
<laughs> เขาไปเร็วกันจัดๆทำไมเขาเก่งกันขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ยแต่ก็ยังโชคดีนะมีเพื่อนที่ยังตามเรามาไม่ทันอยู่
เฮ้ยพี่ฝนอยู่สีแดงอยู่เลยอ่ะ
พี่เอกก็อยู่สีแดงนี่ไง
ยังไม่ข้ามผ่านไปสีน้ำเงินเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูเพื่อนทำ
เฮ้ยเบรกเราสามารถสะสมของได้ด้วยนะขอบอก
โอ้ยเพื่อนแซงไปแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวนะเขามีให้ซื้อของแถมตอนนี้เขาจะมี booster ใช่ไหม Booster คืออะไรหวานน่าจะเป็นอันนี้มากกว่า
มันคืออะไรอะ booster อะ
น่าจะต้องไปซื้อไข่อะนะ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เอกไปซื้อดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านนี้มียานพาหนะ โอ้โห มีไม้กวาดสุดหรู แต่ว่าเราจะต้องเก็บอันนี้มา
โอ้อีก197เอง
ใช่ลูกอมหมูเยอะมากเลยทุกคนโหเดี๋ยวก่อน
อะไรเนี่ย
อันนี้มีจักรยานคันใหม่ เดี๋ยวขอใช้คันนี้ก่อนดีกว่าติดตั้งแล้วเรียบร้อย
เออ อันเนี้ยเหรอ
นี่เปลี่ยนจักรยานยัง เอ้ายังไม่ได้เปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวสงสัยเราจะต้องหมดรอบก่อนนะทุกคน
ต้องได้หมดรอบใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วปืดปืดปื
เอ้ยรอมั่งดิโอ้โห
ดโอ้ ยหน้าทิ่มมาเลยนะเนี่ย
หน้าทิ่มเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวพี่เอกพี่ฝนสามารถซื้อไข่ได้แล้ว
เฮ้ยถ้วยรางวัล5เนี่ยซื้ออันนี้ได้
นี่ไง มีถ้วยรางวัลซื้อได้แล้ว
เออพี่เอกมี7
กุ๊กกิ๊ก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 มาแล้วได้อะไรมา
ได้อะไรอ่ะ จรวดสามัญ
เฮ้ยได้ booster อะไรมาเนี่ยไหนขอดูหน่อยใส่ก่อน
ไม่รู้ โอ้ 150 พี่ฝน
โอ้ โอ้สุดยอดไปเลยได้มาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวขอใส่อันนี้ก่อนยานพาหนะ
พี่ฝนได้เท่าไหร่อ่ะ
นี่ไงได้รถส่งอันนี้มาส่งของนี่นี่
มา รถส่งก๋วยเตี๋ยว
ใช่แล้วโอ้โหคันใหญ่คันใหม่มาแล้วเดี๋ยวขอคลิกก่อน
เอาละพร้อมแล้ว
เตรียมตัวคลิกก่อนปืดโอ้
ว้า
เดี๋ยวต้องคลิกให้มันตรงอันนี้ด้วยทุกคนโอ้คราวนี้พี่ฝน <laughs> พี่ฝนออกนอกกรอบไม่ได้โอ้มันเล็กจิ๋วเดียวอะทุกคน
โอ้เมื่อยมือ โอ้ โอ้ โอ้โหสุดยอดไปเลย
ตื อจือจือมันเล็กจิ๋วเดียวจื
เฮ้ยคราวนี้น่าจะเร็วกว่าเดิมเยอะพี่ฝน
อ จือโอ้มาแล้ว
โอ้ได้เท่าไหร่นะ
โอ้ได้นิดเดียวเองอะ
นิดเดียวก็เยอะกว่าพี่เอกอยู่ดี
เพียงได้ไปเท่าไหร่แล้วอะ
540 เอง
500 เอาเข้าไปกันแล้วเหรอโถเอ้ยหนีกันไปตอนไหนพี่ฝนกำลังดูอยู่ว่าพี่ฝนได้ตรงไหนเนี่ย
หนีแล้ว ต้องรีบต้องรีบ
ต้องรีบเหรอ
โอ้
โอ้ไปไกลกันมากเลยอะ
โหพี่ฝนดูที่หนึ่งดิที่หนึ่งเอาขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ
โอ้ที่หนึ่งสุดยอดเลยเร็วมากเร็วจัดๆเลยนะเนี่ย
อ่ะโอ้โหไปแล้วอ่ะทุกคนแซงเรากันไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่แซงกันไปหมดแล้วทำไงดีอ่ะเรากำลังกระดึบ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 ไปอยู่เนี่ย
แล้วพี่ฝนทำไมพี่ฝนกำลังมาข้างหลังพี่เอกก็เนี่ย
นี่ไงพี่ฝนติดจรวด booster มาปืดโอ้
เฮ้ยโอ้โห
โหอย่างแรงแซงมากเลย
560เลยเหรอ
ใช่แล้วไปแล้วตือจือจือไปไกลมาก
เดี๋ยวไม่ค่อยน่าไว้ใจ
เดี๋ยวไปไกลมากเลยอ่ะโอ้เมื่อกี้ได้รถจักรยานคันใหม่มาเพราะว่าเขาสามารถให้เราได้แล้วเป็นของฟรีนะทุกคนกดได้เลย
เหรอให้เขาให้ฟรีจริงเหรอ
ใช่เขาให้เราขับฟรีด้วย
แล้วมีคันอื่นไหมอ่ะคันอื่น
คันอื่นมีไหมอ่ะเออใช่เดี๋ยวขอดูหน่อย
สกูตเตอร์เหรอ
มีอันนี้มาสกูตเตอร์ลองกดใช้ดูได้ไหมอ่ะ
ลองกดใช้ดูดิ
ปึ๊บ ปลดล็อก
อ๋อ
เคลมได้ไหม
ยังไม่ได้เพราะคนไลค์ยังไม่ถึง 50K
โอ้คนไลค์ยังไม่ถึงใช่ไหมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ขับคันนี้ต่อไปก็แล้วกันโอ้โหมันมีแบบ
อืม
โอ้รถสปอร์ตคันหรูหรามาก
เดี๋ยวก่อนนะอันไหน
แต่ราคาแพงมากเลยอ่ะ
โอ้
ซื้อไม่ไหวไม่มีตังค์
พี่ฝน699นี่วิ่งได้ต้อง 50% เลยนะเนี่ย
มันวิ่งฉุยฉลิวฉุยฉุยมากเลยนะตอนนี้ดูดิ
โอ้ตอนนี้พี่เอกก็วิ่งได้เร็วขึ้นแล้วนะเนี่ย
ตอนนี้พี่ฝนสามารถเก็บคุกกี้เขาเรียกว่าอะไรนะลูกอมวัน Halloween ได้13เม็ดแล้วยังขาดอีกหลายเม็ด
ต้องรีบทิ้งห่างเดี๋ยวตามมาต้องรีบทิ้งห่าง
ต้องรีบไปต้องรีบไปทุกคนปืดหมอนมัน
โหคนนี้มาน็อกรอบอีกแล้วอ่ะ
หมดเวลาทุกคนหมดเวลาเดี๋ยวหน้าเราจะต้องทิมแน่นอน
เดี๋ยวพี่เอกจะซื้อ booster เพิ่มนี่โอ้ย
หมดแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยถลายมาแล้วเนี่ยทุกคนลองดูดิถ้วยรางวัลมันจะสามารถเพิ่มลูกอมวัน Halloween ได้ไหม
มันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
นี่ไงมาแล้วอ้าวไม่ได้ทุกคน
โอ้โห ขี้โกงซื้อไปต้อง100ถ้วยอ่ะ
ไม่ได้อ่ะทำไงดีอ่ะ
มันจะไปได้ได้ไงพี่เอกเพิ่งได้22เองแสดงว่า
โอ้ไม่ได้ทุกคน
พี่เอกต้องได้25แล้วพี่เอกจะไปหมุนอันนู้นแล้วงี้พี่ฝนก็หมุนอัน100ได้แล้ววะดี
จริงเหรอถ้าเราหมุนอัน100เราก็สามารถเข้าเส้นชัยได้เร็วใช่ป่ะล่ะ
โอ้ขี้โกง
เฮ้ยเดี๋ยวเราอยากได้อันเนี้ยไม้กวาดวัน Halloween เดี๋ยวไหนไหนหมุนอัน100ไหน
มีแต่175 เนี่ย
ไหนทางไหนทางไหน
175นี่ไง
175เหรอไม่พอ <laughs> หมุนอัน 25ก่อนละกัน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกหมุนอันนี้ไปอีกอันหนึ่ง
auto มาเลยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี
มาแล้วกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่
่
booster มาแล้วเดี๋ยวขอใส่หน่อยดิ
booster ของพี่เอกไม่พอ
กิ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่2อันเลย2อันเลยนี่เปิดแล้วเรียบร้อย
งั้นพี่เอกต้องหมุนอีกอันหนึ่ง
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ booster เข้ามาปุ๊บนี่ ความเร็ว600มาแล้ว
600เหรอมัน
ไม่ใช่คราวนี้เราจะเอาลูกอมวัน Halloween ให้ได้เลย
ขี้โกง
โอ้ไม่รุดมาแล้วคลิกแล้วคลิกแล้วเดี๋ยวไม่ทันไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวดู
ขี้โกงโอ้ไม่ต้อง 1,700 แล้วพี่เอกยังไม่ถึง
โอ้ย
1,000เลยอ่ะ
มันเดี๋ยวมันคลิกไม่โดนโอ้ยมันต้องคลิกตรงไหนก็ได้ป่ะอ๋อตรงไหนก็ได้ทุกคนพี่ฝนก็นึกว่าให้ไปคลิกตรงนั้นที่เดียว
อ๋อแล้วบวกเท่าไหร่นะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่ทำไมขึ้นพลิ้วขนาดนั้น
เดี๋ยวใจเย็น สูบลมสูบลม
ขี้โกงขี้โกง
สูบลมก่อนโอ้โหไม่ทัน
ขี้โกง
ไปแล้ว มอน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 ไปแล้ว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 เราอยากจะได้นี่ลูกอมวัน Halloween
เฮ้ยพี่ฝนนะขี้โกง
ไปแล้วกดไปเลยเปิดเปิดเปิด
ขี้โกงขี้โกงขี้โกง
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนสามารถซื้อของมาได้เหมือนกันแล้วเขาบอกว่ามันคราฟได้ด้วยอ่ะ
ครับไงอ่ะ
ไม่รู้ดิลองกดคราฟดูได้เปล่าอ่ะ
ต้องลองดูนะถ้ามันได้มันก็จะได้ไง
เดี๋ยว จริงเหรอ
ใช่
ลองยืนยันดูสิโอ้โห
ยืนยัน
คราฟมาได้ booster แบบอย่างหรูอ่ะ800กว่า
เฮ้ยแสดงว่ามันดีขึ้นนะดี
โอ้จริงเหรอโอ้เดี๋ยวเอาอันไหนออก
ใช่ไหม
ลู่วิ่งคืออะไร
ลู่วิ่งเอากด
อุปกรณ์เหรอ
อุด โอ้ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วอ้าวเดี๋ยวเขาให้กดแล้วเหรอพี่ฝนยังไม่ทันได้กดเลยปะโถเอ้ยหมดเวลาซะแล้วอดกดอ่ะ
ใช่แล้ว อดกดด้วยเหรอ
อดกดแต่แบบว่าก็วิ่งเร็วอยู่นะเนี่ยมัวแต่แบบคาบของอยู่อ่ะ
มัวแต่คราฟของแล้ววิ่งได้ยังอ่ะ
วิ่งได้แต่ว่าไม่ได้กดไงเฮ้ยแต่ว่ามันก็วิ่งฉิวเหมือนกันนะเกาะกับเพื่อนอยู่ได้อยู่นะเนี่ย
โอ้ เกาะได้อยู่เหรอไม่ได้กดใช่ไหมเฮ้ยอะไรแวบ
ไม่ได้กดไอ้นี่ไม่ได้กดคลิกอะก็ไปเร็วใช้ได้อยู่นะ
ๆมันเริ่มต้นมาก็2,000แล้วไง
โอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้ยไปเร็วมากเลยอ่ะโอ้ยพี่เอกพี่ฝนนี่แล้วขึ้นสีฟ้าแล้วไปเร็วเหมือนเพื่อนเลยอ่ะ
งั้นถ้าเราซื้อของเยอะๆแล้วเราคราฟได้อย่างเงี้ยมันก็มีประโยชน์มากเลยนะเนี่ย
ใช่ทำไมพี่เอกกดอยู่ตรงกลางได้นะไม่ฝนอยู่ตรงกลางไม่ได้สักที
นะพี่เอกไม่ได้สายพี่เอกปล่อยทิ้งไว้เลย
พี่ฝนก็ไม่ได้สายนี่ไม่ได้สายมันโอ้โหใครแซงเราไป
ใครชนไงมีคนชนไง
พี่เอกชนน่ะ พี่เอกชนไปเฉยเลยอ่ะ
พี่เอกก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางมันก็สายไปสายมาแหละแต่พี่เอกปล่อยเลย
นี่ ไงนี่ไงเฮ้ยปืนแล้วปืนแล้วปืนแล้วนี่ปืนอ๋อนี่ไงลายตรงกลางเขาจะแบบไปได้พี่เอกพี่ฝนถึง200กว่าแล้วอ่ะ
โอ้ยขยันเล่นแท้
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะซื้อยานพาหนะใหม่นะนี่เลย
ซื้อ ซื้ออะไรอ่ะ
ไม้กวาดนี่ไม้กวาดวิเศษซื้อแล้วติดตั้งแล้วทุกคนไหนอะอยู่ไหน
กด
นี่
โอ้โห
<laughs> มาแล้วโอ้โหดูซะก่อนดูความวิบวิบวับวับ นี่อดทนเล่นนานมากเลยนะขอบอก
แล้วมันมีอะไรดีขึ้นเหรอ
อ๋อมีอะไรดีขึ้นเนาะมันสวย
ฮะ
<laughs> สวยสวยแล้วก็แรงด้วยนี่เพิ่ม 20% เห็นป่ะ
โอ้
เพิ่ม 20% นะเก็บลูกอมข้าวโพดได้เพิ่มอ่ะ
โอ้ได้
วันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเนี่ยนะขับรถข้าวโพดได้แรงขนาดไหนในรอบต่อไปนี่มาแล้ว
20% เหรอ
booster ก็อย่างเจ๋งนะเนี่ยขอบอกนี่ booster พี่ฝนมี3อันแล้วเนี่ยเห็นเปล่า
โอ้ไม่มีเยอะจังอ่ะ
เนี่ยขับมาได้มาแล้วก็ไปหมุนไข่มาเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังในการคลิกแล้วทุกคนโอ้โห boost เข้าไปอัดเข้าไปเติมล้อเข้าไปเติม
โอ้ย เท่าไหร่แล้วนะ
เข้าไปเติมเราจะต้องเติม
โอ
ไม่โอ้ยหมดแรงหมดแรง
้ มันเป็นหมื่นแล้วเหรอ
หมดแรงคราวนี้เราจะต้องไปให้ไกลไปให้ไกลไปให้ไกลไปหลุดโค้งไปเลยไม
โอ้ย่
โอ้โหเพื่อนไปไกลกว่าเรา
โอ้ยพี่เอกเพิ่งได้10,000เดียวเองอ่ะ
ไปแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยแรงมากนี่ขอบอกนี่ขอบอก
เฮ้ย
นี่ไปแล้ว
โอ้โหแซงกันหน้าตาเฉย
ปึ้ง นี่เพื่อนแซงอ่ะ เดี๋ยว ทำไมเพื่อนแซงเราอ่ะ
โอ้เพื่อนเขาเก็บมานานกว่าหรือเปล่า
โอ้เบรกพี่ฝนหน้าสั่นเลยอ่ะ
หน้าสั่นเลยเหรอ
หน้าสั่นเลยดึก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 เลยอ่ะมันแรงมาก
มันแรงกันหน้าสั่น
มันแรงหน้าสั่นจริงๆทุกคนดูดิประกายวิบวิบวับวับโอ้โหเพื่อนแซงเราไปไกลเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีรถก๋วยเตี๋ยวแซงด้วยเมื่อกี้เห็นนะ
โอ้เห็นแล้วแย่จุงเบยแต่ไม่เป็นไรเราสวย
ฮะ ไม่เน้นเร็วเน้นสวย
ใช่แล้วไม่เน้นเร็ววันนี้เราเน้นสวยนี่เราได้ไม้กวาดมาสุดยอดไปเลย
โอ
นี่โอ้ขี่ไปถึงดวงจันทร์แล้วอ่ะทุกคน
้ นี่พี่ฝน
ดูซะก่อน
ยังไม่กด booster เพิ่มอีกเหรอ
เอารอพี่ฝนลืมกด booster มีหน้าล่ะทำไมพี่ฝนช้ากว่าเพื่อน
พี่เอกแซงขึ้นมาแล้วไง
นี่ไงนี่กดแล้ว booster กดแล้ว
โอ้แล้วน่าจะไม่สั่นเลยนะขึ้นถึงหมื่นน่ะ
นี่โอ้กลับด้านกลับด้าน <laughs> กลับด้าน มีกดกลับด้านด้วยทุกคนเอ๊มาแล้วโอ้โหหน้าสั่นโอ้ยหน้าสั่นจริงๆอ่ะ โอ้โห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 สั่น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 
เป็นไงบ้างอะ
มาแล้วเนี่ยกด booster มา
โอ้โหหน้าสั่น
สั่นปับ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 เลยอ่ะ มาแล้วแซงเพื่อนมาแล้ว
ฮะ
นี่แซงมาแล้ว
แหม
เมื่อกี้เราต่อให้ก่อนทุกคน
ต่อให้เกิงต่อให้ก่อนอะไรกันนะ
นี่ไงต่อให้ก่อนเราไม่ได้กด booster ด้วยซ้ำเรายังมาถึงขนาดนี้ได้เลย
อือหือ
สุดยอดไปเลยเดี๋ยวเข้าแล้วเดี๋ยวเข้าเส้นชัยแล้วนี่หมอนั่นยังไม่ถึงมือเลย
โอ้
booster <laughs> ลืมกด
โหมันนานน่ะ
<laughs> ทุกคน อ๋อไม่หวนลืมกดนี่มาแล้วโอดโอดโอดโอ
โอ้โห
ดโอ
โอ้โห
ดโอดโอ
โอ้โห
ด
โอ้โห
โอ้โหโอ้หน้าทิ่ม
หน้าสายไปเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหหน้าทิ่มมาเลยทุกคน โอ้ยเหนื่อยมากเลยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ยพี่ฝนได้ที่หนึ่ง
โอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งอะไร
เนี่ยพี่ฝนได้ที่หนึ่งเห็นปะ
ใช่เหรอ
ใช่นี่พี่ฝนได้ที่หนึ่งเห็นปะดูดิสุดยอดไปเลยนะทุกคนเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะที่ชื่นชอบความเร็วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบุยบุย
บุยบุย
เอ้ยเดี๋ยวขี่ต่อนี่โม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ booster อีกอัน
เดี๋ยวขอคลิกอีกรอบนึงเดี๋ยวเขาจะมาแล้วพี่เขาจะไปแล้ว
ไปเหอะพี่เอกเอา booster ดีกว่าเฮ้ย
เอา booster เหรอ
โถเอ้ย
ได้ open นี่ได้มากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก booster สุดท้ายในวันนี้โอ้โหจรวดสีทอง
สีทองมันสามัญไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่รู้ไปดีกว่า โอ้เดี๋ยวคลิกยัง
เอาแล้วไปแล้ว
เอาแล้วนะตื่นเอาเขาไปกันแล้วเหรอ
ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
หมู
โอ้ย
ไปแล้วแซงแล้วเห็นไหม
แซงไปเฉยเลย
แซงแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวหน้าสั่น